สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกแล้วนะครับ ก็กลับมาพบกับคุณครูนพคุณสุขสวัสดิ์นะครับ จากบทที่แล้วแล้วมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายว่าสร้างมายังไงมีกี่แบบจำได้ไหมด่านที่หนึ่งด่านที่สองด่านที่สามและเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็เรียนว่า ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยสร้างได้กี่แบบก็คือภูมิคุ้มกันแบบก่อเองแล้วก็ภูมิคุ้มกันแบบรับมาถูกต้องไหมครับหากภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยผิดปกติไปก็จะนำไปสู่หัวข้อของวันนี้แล้วครับว่า โรคที่เกิดจากความผิดปกติของภูมิคุ้มกันมีโรคอะไรบ้างที่เราควรรู้จักและเราจะรักษาตัวเองป้องกันตัวเองจากโรคราวเหล่านี้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่เราเรียนมาเนี่ยภูมิคุ้มกันมีสามด่านจำได้ไหมด่านที่หนึ่งผิวหนังเยื่อบุต่างๆด่านที่สองคือเม็ดเลือดขาวกลุ่มฟาโกไซต์ด่านที่สามคือเม็ดเลือดขาวกลุ่มลิมโฟไซต์ก็จะทำงานและหน้าที่แตกต่างกันไปนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเราที่มีแบบก่อเองแล้วก็ภูมิคุ้มกันแบบรับมานะครับนักเรียนอย่าลืมกลับไปทวนนะครับว่า เรื่องราวต่างๆที่เราเรียนมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าทิ้งเลยนะไม่งั้นจะจะต่อไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้ ทีนี้นะครับนักเรียนคิดว่าถ้าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราผิดปกติไปจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายครับ อ่าลองคิดดูนะ และโรคที่เรารู้จักกันอย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะโรคที่ยังไม่มียารักษาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือโรคเอดส์นั่นเองนะครับโรคเอดส์เนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ถูกต้องไหมครับไวรัส เอช ไอ วี นั้นทำให้เกิดโรคได้อย่างไรนี่คือคำถามสำคัญครับ กับหากนักเรียนนะครับรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำ นะครับร่วมกับผู้ป่วยที่มี เอช ไอ วี อยู่นะครับ นักเรียนจะติด เอช ไอ วี หรือไม่เพราะเหตุใด สิ่งนี้คือสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจกันว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยจะต้องติดแน่เลยจะต้องเป็นโรคที่แบบเข้าใกล้ไม่ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความเชื่อและก็ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโรคนี้เป็นยังไงนั่นเองนะครับ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มศึกษานะครับข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากความผิดปกติของภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับมีโรคภูมิแพ้นะครับแล้วก็การสร้างภูมิต้านทานเนื้อเยื่อตัวเองนะครับหรือโรค เอส แอล อี นะครับแล้วก็โรคเอดส์นั่นเองนะครับนักเรียนหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะครับแล้วก็ออกแบบวิธีการนำเสนอนะครับที่น่าสนใจก่อนที่จะนำมาส่งครูนะครับเมื่อนักเรียนเนี่ยได้ข้อมูลมาแล้วนำเสนอออกมาแล้วนะครับนักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับนำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ จากที่นักเรียนสรุปข้อมูลมาทั้งหมดแล้วนะครับคุณครูก็ขอสรุปโรคที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันให้นักเรียนฟังนะครับว่ามีโรคอะไรบ้างโรคแรกนะครับคือโรคภูมิแพ้นั่นเองครับโรคภูมิแพ้เนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายตอบสนองต่อแอนติเจนหรือสิ่งแปลกปลอมอย่างรุนแรงมากนะครับโดยจะมีสิ่งที่เรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ออกมานั่นเองนะครับเวลาเราเกิดการแพ้หรือเกิด คนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยสิ่งหนึ่งวิธีที่เราจะป้องกันได้ใช่ไหมครับก็คือการกินยาแก้แพ้นะครับแต่ยาแก้แพ้นั้นมันไปมีผลตรงไหนต่อขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ที่คนเป็นโรคภูมิแพ้จะแพ้นะครับก็คือเกสรดอกไม้นะครับหรือฝุ่นนะครับหรือสารเคมีต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือจะทำให้เกิดสารก่อภูมิแพ้ขึ้นมานะครับ ทีนี้กลไกการขั้นตอนของการเกิดภูมิแพ้นะครับก็เริ่มที่ร่างกายครับได้รับสารก่อภูมิแพ้เหล่านี้นั่นเองเกสรดอกไม้ฝุ่นสารเคมีนะคะเซลล์ B จำได้ไหมเซลล์ B ด่านสามจะแบ่งเซลล์พัฒนาตัวเองกลายเป็นพลาสมาเซลล์และพลาสมาเซลล์ก็จะสร้างแอนติบอดีนะครับแอนติบอดีจะไปเกาะตาม ผิวของเซลล์ mast เนื้อเยื่อต่างๆหรือไปที่ผิวของเบโซฟิลนะครับจากนั้นเนี่ยเซลล์ mast แล้วก็เม็ดเลือดขาวเบโซฟิลตรงนี้เนี่ยก็จะหลั่งสารที่เรียกว่าฮิสตามีนนั่นเองนะครับทำให้เกิดอาการไอจามน้ำมูกไหลสังเกตไหมนั่นแหละคืออาการที่นักเรียนแพ้ทั้งหมดไม่ว่าจะแพ้เกสรดอกไม้แพ้ฝุ่นแพ้ขนแมวต่างๆก็จะทำให้นักเรียนไอจามน้ำมูกไหลหากรุนแรงขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณทางเดินหายใจหดตัวนักเรียนหายใจไม่ได้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับและจะทำให้เกิดอาการบวมทางร่างกายด้วยอันนี้ก็คือโรคภูมิแพ้นะครับนักเรียนจะแก้โดยกินยาแก้แพ้เพราะฉะนั้นยาแก้แพ้ก็คือยาแอนตี้ฮิสตามีนก็คือยาที่ ต้านสารฮิสตามีนที่ทำให้เกิดอาการไอจามน้ำมูกไหลนั่นเองกินไปปุ๊บนักเรียนก็จะไม่ไอจามน้ำมูกไหลแล้วนะครับแต่ผลข้างเคียงของยาแก้แพ้นักเรียนจะจำได้ว่าจะทำให้นักเรียนง่วงพอสมควรดังนั้นก็ไม่ควรจะไปทำกิจกรรมอะไรต่อที่มันแบบอันตรายเช่นไปขับรถต่อหรือไปทำงานอื่นๆต่อนะครับ ต่อไปโรคที่สองนะครับโรคที่เกี่ยวกับการสร้างภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อตัวเองนะครับโรคนี้เนี่ยเกิดจากการที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราครับไม่สามารถแยกได้ว่าอันไหนเป็นเซลล์ร่างกายอันไหนเป็นเชื้อโรคนะครับแยกไม่ได้นะครับโดยตัวการสำคัญก็คือ ซี ดี เอท จำได้ไหม ซี ดี เอท ที่ครูให้จำเลเวลแปดก็คือ Killer ใช่ไหม Killer เนี่ยก็จะทำลายเซลล์ร่างกายหรือเซลล์เนื้อเยื่อของเราเพราะมันแยกแยะไม่ได้ว่าไหนเป็นเชื้อโรคหรือร่างกายของเรานะครับโดยกลุ่มของโรคนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นกลุ่มแรกครับคือโรคลูปัสนะครับหรือโรค เอส แอล อี นั่นเองนะครับเกิดจากการที่ร่างกายนะครับสร้างแอนติบอดีที่ทำให้เกิดการอักเสบนะครับไปกับระบบหมุนเวียนเลือดและก็ระบบประสาทและก็ระบบขับถ่ายสังเกตไหมครับว่ามันไปกระทบกับระบบหมุนเวียนเลือดนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าถ้าใครเป็น เอส แอล อี เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นแดงผื่นแดงปืดนะครับอาจจะพบที่บริเวณหน้าหรือโหนกแก้มทั้งสองนั่นเองนะครับโรค เอส แอล อี นั้นอาจจะทำให้ปวดตามกล้ามเนื้อตามข้อต่างๆได้บางรายนะครับก็อาจจะทำให้ระบบประสาทส่วนกลางถูกทำลายการทำงานของหัวใจแล้วก็ไตนะครับอาจล้มเหลวได้โรค เอส แอล อี อันนี้นะครับคนไทยจะเรียกว่าโรคพุ่มพวงนะครับโรคนี้เนี่ยโด่งดังมาจากการที่นักร้องคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับได้เสียชีวิตลงจากโรคนี้นั่นเองนะครับ กลุ่มโรคที่สร้างภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อตัวเองอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือโรคไขข้อรูมาตอยด์หรือโรคข้อรูมาตอยด์ก็ได้นะครับโรคนี้เนี่ยเกิดจากการที่แอนติบอดีนะครับทำให้เกิดการอักเสบที่กระดูกแล้วก็ส่วนบริเวณกระดูกอ่อนที่ข้อต่ออาจจะเป็นข้อมือข้อเท้านะครับนิ้วมือนิ้วเท้าอย่างนี้ระยะแรกๆของการเป็นนะคะก็จะแบบปวดบวมนะครับและสุรู้สึกขัดที่ข้อต่อก็คือเดินแล้วรู้สึกขัดๆนะครับหลังจากนั้นจะมีการอักเสบนะครับที่ข้อต่อเป็นระยะระยะนำไปสู่การที่ทำให้ข้อต่อนะครับหรือบริเวณมือตรงนี้เนี่ยผิดรูปร่างไปได้นะครับอันนี้ก็คือเกิดการอักเสบที่กระดูกนะครับหรือเรียกว่าโรคข้อรูมาตอยด์นั่นเองนะครับ และกลุ่มโรคที่สามนั่นเองนะครับก็คือโรคภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องจากการติดไวรัส เอช ไอ วี นั่นเองครับไวรัส เอช ไอ วี นะครับจะเข้าไปทำลาย ซี ดี โฟร์ อ่ะใครจำได้ ซี ดี โฟร์ ซี ดี โฟร์ ก็คือเลเวลสี่ถูกไหมเลเวลสี่ก็คือผู้ช่วยของเรานะครับผู้ช่วยของเราหรือ ซี ดี โฟร์ ใครจำได้อีกมันจะไปกระตุ้นการตอบสนองของ B เซลล์แล้วก็ ซี ดี เอ จำได้นะครับเพราะฉะนั้น เอช ไอ วี เนี่ยจะเข้าทำลาย ซี ดี โฟร์ นะคะไม่ไม่ได้ทำลาย ซี ดี เอ หรือ Killer โดยตรง เพราะว่าเหมือนจะเก่งไม่พอ ก็เลยหันไปทำลายผู้ช่วยแทนนะครับจำได้ว่าถ้าไม่มี ซี ดี โฟร์ B cell และ ซี ดี เอ ก็จะไม่ถูกกระตุ้น ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเมื่อไวรัสเข้าไปทำ ซี ดี โฟร์ แล้วเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง เสี่ยงต่อการติดโรคแทรกซ้อนได้ หากมี ซี ดี โฟร์ นะครับต่ำมากๆ แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนเข้ามา จะเรียกโรคนี้ว่าโรคเอดส์นั่นเอง ดังนั้นผู้ป่วยที่ติด เอช ไอ วี เนี่ยอาจจะยังไม่เป็นโรคเอดส์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นผู้ป่วยที่ติด เอช ไอ วี นะครับ ต้องถึงระดับที่ ซี ดี โฟร์ ต่ำมากๆ และมีโรคแทรกซ้อน ก็จะเป็นโรคเอดส์นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า เอช ไอ วี ทำงานกันยังไงนะครับ นักเรียนดูภาพตามไปเลยนะครับ เหตุการณ์แรกครับดูภาพบริเวณหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือ เอช ไอ วี เนี่ยจะเข้าจับที่ผิวเซลล์ของ ซี ดี โฟร์ ก่อน จากนั้นเหตุการณ์ที่สองครับ ดูหมายเลขสองในภาพนะครับ เอช ไอ วี นั้นจะเข้าสู่เซลล์นะครับ ซี ดี โฟร์ นะครับ ค่อยๆฟิวชั่นรวมเข้าไป เป็นข้างใน ซี ดี โฟร์ นั่นเองนะครับ เหตุการณ์ที่สามครับ ก็ ไวรัส เอช ไอ วี นะครับ จะเปลี่ยนสายพันธุกรรมจาก อาร์ เอ็น เอ เป็น ดี เอ็น เอ นั่นเองนะครับ เหตุการณ์ที่สี่ครับ ดี เอ็น เอ ของไวรัส เอช ไอ วี นั้นแทรกเข้าไปรวมตัวกับ ดี เอ็น เอ ของ ซี ดี โฟร์ ดี เอ็น เอ เอช ไอ วี รวมตัวเข้าไปฟุบกับ ดี เอ็น เอ ของ ซี ดี โฟร์ จากนั้นก็จะมีการสร้าง อาร์ เอ็น เอ และองค์ประกอบต่างๆ ของการที่ เอช ไอ วี จะเพิ่มจำนวน นำไปสู่เหตุการณ์ที่หกครับ ไวรัส เอช ไอ วี ก็จะทำลาย ซี ดี โฟร์ และหลุดออกจาก ซี ดี โฟร์ เพื่อไปเพิ่มจำนวนนั่นเองนะครับ มันใช้เซลล์เราของเราในการเพิ่มจำนวนนั่นเอง นี่คือความเก่งกาจของ เอช ไอ วี นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนคิดว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายผิดปกติจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่คือคำถามแรกที่ครูถามจำได้ไหมครับ ดังนั้นถ้าหากร่างกายหรือระบบภูมิคุ้มกันเราผิดปกติไป อาจจะทำให้เกิดอาการแพ้หรืออาจจะทำให้เกิดโรคทางระบบภูมิคุ้มกันที่เราพูดมาทั้งสามกลุ่มโรคถูกต้องไหมครับ ทีนี้จากที่นักเรียนได้ความรู้เกี่ยวกับ เอช ไอ วี แล้วเนี่ยนักเรียนลองตอบครูซิว่าไวรัส เอช ไอ วี ทำให้เกิดโรคได้อย่างไร อ่าก็ให้นักเรียนไปดูทั้ง หก ขั้นตอนที่ครูพูดไปตะกี้ถูกต้องไหมครับว่า เอช ไอ วี จะเข้าจับที่ผิวเซลล์ของ ซี ดี โฟร์ และเข้าไปรวมตัวจากนั้นเปลี่ยนสารพันธุกรรมต่างๆนู่นนั่นแล้วก็ทำลาย ซี ดี โฟร์ แล้วก็เพิ่มจำนวนออกมานั่นเองนะครับ ดังนั้นครูขอถามว่า การรับประทานอาหารหรือการดื่มน้ำนะครับหรือใช้ภาชนะร่วมกับผู้ป่วยที่ติด เอช ไอ วี เนี่ยสามารถทำให้ติด เอช ไอ วี ได้ไหม เพราะเหตุใดนะครับ อ่ะไม่สามารถติด เอช ไอ วี ได้นะครับ เพราะว่าปริมาณไวรัส เอช ไอ วี ที่ปนออกมากับน้ำลายของผู้ติดเชื้อเนี่ยมีน้อยมากๆนะคะและจะไม่สามารถทำให้ติดต่อไปยังผู้อื่นได้ ในเหงื่อแล้วก็ในน้ำตาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะมีน้อยมากๆ แต่ถามว่ามันจะไปมีมากที่ไหนก็คือบริเวณสารคัดหลั่งที่ออกมากับอวัยวะเพศ เช่นน้ำกามนะครับ หรือว่าน้ำที่หล่อลื่นขณะมีเพศสัมพันธ์ ตรงนั้นเนี่ยแหละครับก็จะมี เอช ไอ วี ค่อนข้างมากนะครับ การติดต่อของโรคเอดส์นะครับ ก็จะมีคือ หนึ่ง คือการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเชื้อไวรัสอยู่นะครับ สอง คือทางเลือดครับ โดยการอาจจะใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะครับ สาม ก็คือติดจากแม่สู่ลูกขณะตั้งครรภ์หรือระหว่างตั้งครรภ์หรือ ระหว่างที่ให้นมลูกนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับอาการของผู้ป่วยที่จะเป็นโรคเอดส์นะครับ โรคเอดส์ตรงนี้เนี่ยอาการเบื้องต้นนะครับ แรกๆระยะแรกเนี่ยจะไม่แสดงอาการอะไรนะครับ และอาจจะตรวจไม่พบเชื้อ เอช ไอ วี นะครับในช่วง สาม เดือนแรกที่ติดด้วย บอกแล้วว่าเอดส์เนี่ยจะเป็นก็ต่อเมื่อระดับ ซี ดี โฟร์ ต่ำลงมาก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนถูกต้องไหมครับ เมื่อระดับ ซี ดี โฟร์ ต่ำปุ๊บโรคแทรกซ้อนมานะครับ ถ้าเรารักษาโรคแทรกซ้อนได้เนี่ยก็จะมีชีวิตไปได้ตลอด แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่สามารถรักษาโรคแทรกซ้อนได้นะครับ สอง คือระยะเริ่มมีอาการ ตอนนี้เนี่ยระดับ ซี ดี โฟร์ จะเริ่มต่ำลงแล้ว จะเริ่มเป็นไข้เรื้อรัง น้ำหนักลด ท้องเสียเรื้อรัง ผื่นคันนะครับ ตามตัวอย่างมาก และระยะ ที่สามนะครับ ภูมิคุ้มกันจะเสียไปมาก เหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย อาจจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งปากมดลูกนั่นเองนะครับ เมื่อเป็นโรคเอดส์เต็มขั้นจะเสียชีวิตภายใน สองถึงสี่ ปีนั่นเองนะครับ โรคที่ส่วนใหญ่นะครับของคนที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยจะมีการแทรกซ้อนเข้ามาด้วยเนี่ยเช่นโรควัณโรค โรคปอดบวม เยื่อหุ้มสมองอักเสบ โรคเริม อาจท้องเสียเรื้อรัง หรือเป็นมะเร็งนะครับ และจะทำให้เสียชีวิตในที่สุด ดังนั้น เชื้อ เอช ไอ วี ทำให้ ซี ดี โฟร์ ลงต่ำ โรคแทรกซ้อนต่างๆเข้ามานะครับ นักเรียนก็จะเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อนเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ ครับ ครูก็ให้ให้นักเรียนนะครับ ร่วมกันออกแบบและจัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และนำความรู้เนี่ยนะครับ ไปดูแลรักษาสุขภาพอย่างไรนะครับ จัดทำเป็นชิ้นงานเพื่ออธิบายว่าระบบภูมิคุ้มกัน นะครับ มีอะไรบ้าง กี่ด่าน และก็โรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะครับ มีอะไรบ้าง ร่วมกันสรุปประเด็นนะครับที่สำคัญก็มีดังนี้นะครับว่าโรคทางพันธุกรรมที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้โรค เอส แอล อี นะครับโรคเอดส์มีความหมายอย่างไรมีสาเหตุมาจากอะไรและอาการการ ติดเชื้อและอาการการเป็นโรคมีอะไรบ้างและเราจะป้องกันยังไงบ้างนะครับ จากนั้นนักเรียนนำเสนอวิดีโอคลิประบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและนำความรู้ไปใช้ในการรักษาดูแลสุขภาพในรูปแบบออนไลน์อาจจะโพสต์ขึ้น Facebook ต่างๆหรือเว็บไซต์นะครับนักเรียนร่วมกันคัดเลือกผลงานดีเด่นนะครับเพื่อเอาไปมอบให้ห้องวิทยาศาสตร์หรือเป็นสื่อเผยแพร่การเรียนการสอนต่อไปได้นั่นเองนะครับ ทีนี้จากที่เราเรียนมาทั้งหมดแล้วนะครับของหน่วยที่สามภูมิคุ้มกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันด่านหนึ่งด่านสองด่านสามการสร้างวัคซีนท็อกซอยเซรุ่มการเกิดโรคต่างๆเราลองมา test เพื่อทดสอบดูว่าเราเข้าใจเรื่องนี้หน่วยนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับอ่ะ ข้อที่หนึ่งนะครับนายกเคยเป็นโรคอีสุกอีใสตอนอายุแปดขวบต่อมามีการระบาดของโรคอีสุกอีใสอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่พบว่านายกก็ไม่เป็นโรคนี้แล้วนะครับคำถามก็คือข้อใดกล่าวถึงระบบภูมิคุ้มกันของนายกต่อโรคอีสุกอีใสได้ถูกต้อง อ่ะให้นักเรียนพอสวิดีโอไว้ก่อนนะครับ อ่า จากนั้นนะครับครูจะเฉลยแล้วนะครับ อ่าคิดยัง ข้อใดกล่าวถึงระบบภูมิคุ้มกันของนายกได้ถูกต้อง คำตอบก็คือข้อข้อสองนั่นเองนะครับร่างกายของนายกนะครับจัดเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะครับโดยเชื้อโรคอีสุกอีใสเป็นแอนติเจนหมายความว่าอะไรเชื้อโรคก็คือแอนติเจนเข้ามาปุ๊บนายกสร้างภูมิคุ้มกันหรือสร้างแอนติบอดีด้วยตัวเองก็เลยจัดเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะครับและที่นายกไม่เป็นโรคนี้อีกก็เพราะว่ามีเซลล์ที่เรียกว่า Memory Cell จดจำเชื้อแอนติเจนพอเข้ามาครั้งที่สองปุ๊บก็ต่อสู้ได้เลยอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือส่วนของการทบทวนนะครับว่าเรื่องภูมิคุ้มกันแบบก่อเองเนี่ยมีสองแบบนะครับก็คือเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติก็คือเดินเดินอยู่ได้รับเชื้อโรคปุ้มเราก็สร้างแอนติบอดีขึ้นมาหรือทำขึ้นมาก็ได้แก่วัคซีนนะครับแล้วก็ท็อกซอยนะครับ ข้อที่สองครับ การทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังโดยการ สะกิด นะหรือ skin test เนี่ยจำได้ไหมเขาจะแบบ จุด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 ที่ผิวหนังเราแล้วก็ใส่สารต่างๆลงไปนะครับ นำยาสกัดสารภูมิแพ้เนี่ยหยดลงบนผิวหนังและใช้เข็มสะกิดผิวหนังบริเวณนั้นถ้าผู้ป่วยแพ้สารใดนะครับก็จะเป็นรอยนูนแดงขึ้นมานะครับนักเรียนไปทำเทสได้นะครับโรงพยาบาลเขามีนะครับแบบนี้ ทีนี้ขอถามว่ากลไกของระบบภูมิคุ้มกันที่ว่านี้นะครับที่ทำให้ผิวหนังเกิดรอยนูนและมีผื่นแดงเนี่ยเป็นกลไกแบบไหนครับ ลองคิดดูนะ คำตอบคือข้อ ข้อ ข้อที่ห้านั่นเองนะครับ กลไกที่ว่านั้นคือการหลั่งฮิสตามีนนะครับของเซลล์ไปกระตุ้นแอนติบอดีนั่นเองนะครับ รอยนูนแดงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายหลั่งสารฮิสตามีนทำให้หลอดเลือดใช่ไหมครับ เกิดการขยายตัวต่างๆ จึงทำให้เกิดการนูนแดงนั่นเองนะครับ อ่าและนี่คือโรคภูมิแพ้ที่ครูได้อธิบายไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วถูกต้องไหมครับว่าโรคภูมิแพ้มาจากการที่เราได้รับสารก่อภูมิแพ้นั่นเองนะครับ ก็เมื่อกี้ที่ทำ skin test เนี่ยก็คือสารก่อภูมิแพ้นั่นแหละ จากนั้นร่างกายนะครับบริเวณเซลล์ mast แล้วก็เบโซฟิลนั้นจะหลั่งสารฮิสตามีนออกมานั่นเองทำให้เกิดการไอจามแพ้เป็นผื่นนั่นเองนะครับ ข้อที่สาม นักเรียนสังเกตกราฟนะครับ อ่ะจากกราฟตรงนี้นะครับ ระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายเมื่อได้รับวัคซีนนะครับ ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ จากข้อมูลครับ เพราะเหตุใดการฉีดวัคซีนครั้งที่สอง จึงสามารถกระตุ้นระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายได้สูงขึ้น นี่เป็นเหตุผลของการที่ทำไมต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สองเข็ม ด้วยนะครับ อ่าลองคิดดูซิว่าทำไมการฉีดวัคซีนครั้งที่สอง เข็มที่สองเนี่ยถึงกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากขึ้น คำตอบคือข้อ ข้อ ข้อสามนั่นเองนะครับ เซลล์ T นะครับจำแอนติเจนแล้วส่งสัญญาณไปกระตุ้นเซลล์ B ได้ทันทีนั่นเองนะครับ วัคซีนเนี่ยจัดเป็นเหมือนกับเชื้อโรคถูกต้องไหมครับ จัดเป็นแอนติเจนฉีดเข้าไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างแอนติบอดี ฉีดครั้งที่หนึ่งเนี่ยแอนติบอดีขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่พอฉีดครั้งที่สองปุ๊บฟึ่มร่างกายตอบสนองต่อเชื้อโรคนี้ได้ทันที ก็เลยทำให้เกิดการสร้างภูมิที่มากขึ้นและรวดเร็วขึ้น จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องฉีดวัคซีนให้ครบเข็มตามที่เขากำหนดนั่นเองนะครับ เพราะว่า เรามี Memory Cell นะครับที่จำกับเชื้อโรคอันนี้ได้นั่นเองครับ และนี่คือสรุปที่ครูเคยสอนไปแล้ว ให้นักเรียนลองย้อนกลับไปทบทวนนะครับว่า B cell ทำหน้าที่อะไร Cytotoxic ทำหน้าที่อะไร และ ซี ดี โฟร์ ทำหน้าที่อะไรนะครับ และหน่วยการเรียนรู้ที่สามก็จบลงแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ กลับไปทบทวนความรู้ของหน่วยที่สามคือระบบภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้จากบทนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อย่างมากนะครับ คุณครูนพคุณก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ